สวัสดีครับผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Two Times You เป็นเรื่องราวของสองสาวเพื่อนรักนะครับที่ตกลงจะเล่นเกมแลกเปลี่ยนสามีกันเพื่อความสนุกสนานแต่ทว่าระหว่างที่เล่นเกมกันอยู่มันได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทำให้เพื่อนรักและสามีตัวเองได้เสียชีวิตลงแล้วเรื่องราวของพวกเธอจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่สองเพื่อนสาวดานเนล่ากับทาเนียนะครับที่กำลังปรึกษากันเรื่องที่ว่าจะใส่ชุดอะไรไปงานแต่งงานกันดีและพอทั้งคู่มาอยู่ที่งานแต่งงานกับสามีของพวกเธอโดริโก้กับเบนนี่ทั้งสี่คนก็นั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกันทานอาหารแล้วก็ออกไปเต้นรำแล้วก็คุยกันเรื่อยเปื่อยและระหว่างที่สองสาวทิ้งหนุ่มๆไว้ที่โต๊ะแล้วก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำดานเนล่าก็ได้เกิดไอเดียขึ้นมาโดยให้เพื่อนคิดซะว่ามันเป็นเกมแล้วพอกลับเข้ามาในงานนะครับพวกเธอก็เดินไปหาสามีของเพื่อนสลับคู่กันออกไปเต้นแล้วก็ดื่มกันอย่างสนุกสนานโดยที่หนุ่มๆเองก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรจนงานเลิกนะครับทั้งสองสาวก็ขับรถออกมากับสามีของเพื่อนคนละคันและแข่งกันว่าใครจะไปถึงก่อนแล้วรถทั้งสองคันนะครับก็ซิ่งไปด้วยความเร็วขณะที่รถของแดนเนล่ากับเบนนี่สามีของทาเนียก็ได้แซงขึ้นไปก่อนแล้วรถของพวกเขานะครับก็ได้ถูกรถคันหนึ่งอ่ะพุ่งเข้ามาชนอย่างจังตรงสี่แยกจนรถได้พลิกคว่ำและทาเนียกับโดริโก้ที่ขับรถตามมาติดๆก็ต้องเบรกแล้วก็นิ่งอึ้งไปสุดท้ายนะครับทั้งแดนเนล่ากับเบนนี่ก็เสียชีวิตทาเนียกับโรดิโก้ก็มาที่งานศพด้วยหัวใจแตกสลายแถมคนที่มาร่วมงานต่างก็นินทากันเรื่องที่พวกเขาสลับคู่เล่นเกมอะไรแผลงๆจนเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาแล้วหลังจากงานศพนะครับทาเนียกับโรดิโก้ก็ไปนั่งดื่มกาแฟด้วยกันต่อแล้วอยู่ๆทาเนียก็หัวเราะขึ้นมาทั้งน้ำตาอย่างหยุดตัวเองไม่อยู่เธอรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องตลกที่เพื่อนและสามีของเธอตายไปแล้วและเธอก็ไม่รู้ว่าจะต้องคิดถึงใครมากกว่ากันแล้วเธอนะครับก็พูดไม่ออกเมื่อโรดิโก้ถามว่าเกมที่พวกเธอเล่นกันนั้นน่ะเป็นไอเดียของใครแล้ววันต่อมานะครับพอทาเนียตื่นขึ้นมาในบ้านที่เงียบเหงาเธอก็ใช้เวลาตลอดทั้งสัปดาห์ไว้ทุกข์ให้กับเบนนี่แหวนแต่งงานก็ยังสวมอยู่บนนิ้วของเธอและเธอก็ยังคงคิดถึงและร้องไห้ให้กับความสูญเสียอย่างทำใจไม่ได้แล้วเธอนะครับก็มองเห็นดาเนล่าน่ะกำลังมองเธอลงมาจากหน้าต่างห้องเธอก็มีกุญแจห้องของดาเนล่าอยู่นะครับก็เลยขึ้นไปดูในห้องของเพื่อนซึ่งก็อยู่ในตึกอพาร์ตเมนต์เดียวกันเธอทิ้งตัวลงนอนบนเตียงของเพื่อนก่อนจะลุกขึ้นมาหยิบชุดเดรสสีแดงของเพื่อนมาใส่แต่งหน้าทาปากสีแดงใช้ห้องน้ำในห้องแล้วก็ออกไปยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียงจนโรดิโก้กลับมาเจอพอเขาถามว่าทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนี้เธอก็หุนหันเดินออกจากห้องไปนะครับแล้วก็กลับมาร้องไห้ที่ห้องตัวเองทั้งน้ำตาเธอยังหลุดจากความคิดถึงไม่ได้เลยสักวันแล้ววันหนึ่งนะครับทาเนียก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกเธอก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนขอบตึกและคิดจะกระโดดลงไปแต่สุดท้ายเธอก็ไม่กล้าได้แต่กลับมานั่งร้องไห้คิดถึงหน้าของเพื่อนขึ้นมาอีกครั้ง แล้วหนังก็ได้พาเราย้อนกลับไปที่งานแต่งงานในวันนั้นอีกครั้งนะครับ และมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่งดานเนล่าบอกกับทาเนียในห้องน้ำว่าพวกเธอจะเล่นเกมว่ากลายเป็นอีกคนกัน และจะสลับกันออกไปกับสามีของอีกคนหนึ่งด้วย ทั้งยังสลับแหวนแต่งงานในมือกันใส่ เพื่อเพิ่มความสมจริงเข้าไปอีก แล้วตอนที่พวกเธอขับรถแข่งกันนะครับ ก็รู้สึกถึงแค่ความสนุกสนาน ตอนแรกเบนนี่ก็ไม่พอใจนะครับ ที่ทาเนียน่ะขับรถฉวัดเฉวียน จนเกือบทำให้เขาตายแล้ว แล้วพอรถติดไฟแดง เขาก็ถึงกับลงมาจากรถของแดเนล่านะครับ เพื่อไปขับรถแทนภรรยาตัวเอง แต่เธอก็ไม่ยอมลงมาจากรถ แล้วก็ยังขับต่อไปกับโรดิโก้ที่นั่งอยู่ข้างๆด้วย รถสองคันก็เลยแข่งกันต่อ จนรถของทาเนียที่ออกตัวนำหน้าไปอ่ะถูกชนจนพลิกคว่ำดาเนล่าก็รีบวิ่งลงจากรถไปดูเพื่อนนะครับ และรถคันที่ชนเพื่อนของเธอก็ได้ขับหนีออกไป ส่วนเบนนี่ก็ได้แต่นั่งร้องไห้อยู่บนรถอย่างตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก แล้วพวกเขานะครับก็ต้องมาฟังข่าวร้าย เมื่อหมอได้แจ้งว่าทั้งทาเนียและโรดิโก้ต่างก็ไม่รอด ความเศร้าโศกก็เข้าถาโถมทั้งเดเนล่าและเบนนี่นะครับ และเดเนล่าก็จมอยู่กับความเสียใจเป็นอย่างมาก เธอเองก็ถูกคนอื่นนินทา เรื่องที่สามีกับเพื่อนประสบอุบัติเหตุอย่างไม่ควรจะเกิดขึ้น จากนั้นเธอก็ได้แวะไปหาเบนนี่ที่ห้องของเพื่อน พอเธอรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย เขาชวนเธอออกไปหาอะไรกินหน่อย แต่เธอก็กินไม่ลงนะครับ เบนนี่เองก็เอาแต่ดื่มเหล้า จนตัวของเขามีแต่กลิ่นเหล้า เขาบอกว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่ออกไปกับเธอ ซึ่งเธอก็ย้อนว่าวันนั้นน่ะเขาเป็นคนคิดจะให้เล่นเกมต่อ จนกลับไปถึงอพาร์ตเมนต์เองนะแล้วก็ได้คุยกันถึงงานศพของโรดิโก้ที่ดาเนล่าคิดว่ามันพังเอามากๆ เธอรู้สึกผิดกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แม้แต่เบนนี่ก็ยังโทษเธอเลย เขาเลยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น แล้วพอกลับมาถึงห้องดาเนล่าก็ได้แช่ตัวในอ่างอาบน้ำนะครับ เธอทำเพลงให้สบายใจ แต่อยู่ๆ เธอก็เห็นทานีน่ะมายืนจ้องอยู่ตรงประตูห้องน้ำจนเธอตกใจมาก แต่พอมองไปอีกทีก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว ตัดมาที่ทางฝั่งของทาเนียนะครับ ขณะที่เธอลอยนิ่งอยู่ในสระน้ำของอพาร์ตเมนต์ โรดิโก้เองก็มาว่ายน้ำเหมือนกัน ทั้งคู่ว่ายสวนกันไปมา โดยไม่ได้ทักทายหรือว่าพูดคุยอะไรกันเลย แล้วต่อมานะครับ เธอก็ได้ตัดสินใจไปตัดผมให้สั้นปะบ่า เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ได้สั่งปืนมากระบอกหนึ่ง ที่พอเธอแกะออกจากกล่อง ก็เอามันมาลองจ่อที่ขมับตัวเองดูทันที ตอนนั้นเองนะครับ โรดิโก้ก็ได้ส่งข้อความมาขอคุยกับเธอหน่อย แต่เธอก็ตอบไปว่าเธอไม่ว่าง แล้วก็เลือกจะฝึกจับปืนด้วยตัวเองอยู่ในห้อง ก่อนที่จะทำการช่วยตัวเองอยู่บนเตียง จนกระทั่งเสียงกดออดดังขึ้นนะครับ เธอก็เลยใส่กางเกงแล้วก็ลุกไปเปิดประตู แล้วก็เป็นโรดิโก้นั่นเอง เขามาชวนเธอออกไปดูหนังด้วยกัน เพราะอยากดึงให้เธอออกจากความคิดของเธอเอง แต่เธอก็ไม่อยากไปกับเขานะครับ แล้วก็ได้ปฏิเสธไป เขาก็เลยต้องกลับไปที่ห้องของตัวเอง แล้ววันหนึ่งนะครับทาเนียก็ได้แอบเข้าไปห้องของแดเนล่าอีกครั้งตอนที่โรดิโก้ไม่อยู่คราวนี้เธอเอาชุดชั้นในของเพื่อนออกมาใส่เปิดตู้เย็นหยิบเบียร์มานั่งดื่มอยู่บนโซฟาพอได้ยินเสียงของโรดิโก้กลับมาเธอก็รีบไปซ่อนอยู่หลังโซฟานะครับเขาเข้ามาพร้อมกับพ่อของแดเนล่าที่ยังคงไม่พอใจที่ลูกสาวของเขาต้องมาตายจากไปอย่างไม่น่าให้อภัยและก็ได้มาเอาเอกสารที่ขอโรดิโก้เอาไว้อพาร์ตเมนต์ห้องนี้อาจจะถูกขายและเมื่อมันขายได้แล้วโรดิโก้ก็ต้องเก็บของออกไปจากที่นี่ทาเนียก็ได้ยินทุกอย่างจากหลังโซฟานะครับจนพ่อออกไปเธอก็ยังนั่งเงียบอยู่ตรงนั้น ย้อนกลับไปที่คืนวันแต่งงานอีกครั้งนะครับโรดิโก้ได้สอนทาเนียสูบบุหรี่อยู่บนดาดฟ้าทั้งสองคนใช้เวลาร่วมกันในงานอย่างสนุกสนานและก็มีความสุขเธอประทับใจที่เขาถอดเสื้อสูทมาคลุมให้เธอด้วยและมันก็เป็นเกมที่ทำให้เธอรู้สึกดีไม่น้อยส่วนทาเนียนะครับเธอก็นั่งแอบฟังอยู่หลังโซฟาจนได้ยินเสียงกรนของโรดิโก้เธอก็เลยลุกขึ้นมาเขานอนหลับอยู่บนโซฟาเธอมายืนต่อหน้าเขาแล้วก็ถอดเสื้อในออกทิ้งลงกับพื้นแล้วก็ได้เดินจากไปส่วนอีกด้านนะครับแดเนล่าก็ได้รับเถ้าอัฐิของโรดิโก้มาแล้วเธอเอามันกลับมาที่ห้องแต่ก็เลือกไม่ได้สักทีว่าจะวางมันไว้ตรงไหนแล้วเธอก็ได้กลับไปทำงานอีกครั้งนะครับแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเธอกลับถูกเปลี่ยนรูปเป็นรูปของทาเนียพอเธอถามก็ไม่มีใครมาใช้คอมพิวเตอร์ของเธอเลยและเธอก็ยังเห็นทาเนียน่ะมายืนจ้องเธออยู่นิ่งๆในที่ทำงานอีกแล้วจากนั้นนะครับเธอก็ได้ไปหาเบนนี่ด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนเธอบอกว่าเธอรู้สึกกลัวแล้วก็เห็นหน้าใครบางคนที่คุ้นเคยแต่ทว่ามันก็ยังไม่สามารถลบใบหน้าของเพื่อนรักออกไปจากหัวได้อยู่ดีเธอก็เลยไปปรึกษาหมอดูนะครับหมอดูก็บอกกับเธอว่าทาเนียต้องการช่วยเธอหาใครสักคนอีกทั้งยังมาหาเพื่อแสดงความยินดีพร้อมกับที่แม่หมอก็ได้เข้ามาจับที่ท้องน้อยของเธอเพื่อแสดงความยินดีกับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในตัวของเธอด้วยตัดมาที่ทางฝั่งของทาเนียนะครับเธอดูมีความสุขขึ้นแล้วแล้วก็ยังไปทานข้าวกับพ่อแม่ของแดเนล่าด้วยพ่อรู้สึกดีที่เห็นเธอดีขึ้นแต่เหมือนเธอจะดีขึ้นมากเกินไปถึงขนาดหัวเราะออกมายังหนักกลางโต๊ะอาหารจนแม่คิดว่าเธอไม่ได้คิดถึงแดเนล่าเลยและแม่ก็ร้องไห้ออกมานะครับทาเนียก็ทำหน้าเซ็งออกมาอย่างไม่คิดจะเก็บอาการใดๆหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้แอบเข้าไปในห้องของแดเนล่าอีกครั้งเธอไปเอาไปของเพื่อนมาจุดสูบแล้วทำอพาร์ตเมนต์ให้เป็นปาร์ตี้ส่วนตัวของเธอเปิดเพลงกระโดดโลดเต้นอย่างไม่เกรงใจใครเอาปากกามาวาดเติมหนวดให้กับลูกของแดเนล่าบนผนังเธอมีความสุขอยู่คนเดียวอย่างสบายใจทางฝั่งของแดเนล่าอีกด้านหนึ่งนะครับเธอกำลังแพ้ท้องอาเจียนอยู่ในห้องน้ำเธอต้องไปหาหมอคนเดียวแล้วก็คิดถึงตอนที่เคยบอกกับทาเนียว่าเธอกับโรดิโก้อยากมีลูกด้วยกันมากจากนั้นเธอก็ไปหาแม่แม่ก็ไม่อยากให้เธออยู่คนเดียวเลยเธอคิดจะบอกแม่ว่าเธอท้องในความคิดนั้นน่ะแม่ดีใจกับเธอมากแต่สุดท้ายนะครับเธอก็ไม่ได้บอกออกไป แล้วคืนนั้นนะครับเธอก็นั่งอยู่ในห้องคนเดียวกำลังเปิดโน้ตบุ๊กหาอะไรดูไปเรื่อยๆมันก็มีเสียงของตกดังขึ้นมาแล้วมันก็เป็นแหวนแต่งงานของเธอนั่นเองที่ได้หล่นลงมาที่พื้นเธอเกือบลืมมันไปแล้วก็เลยหยิบมันขึ้นมาใส่ดูแล้วก็พูดขึ้นมาลอยๆราวกับกำลังคุยกับทาเนียว่าเธอยังเก็บแหวนของเพื่อนเอาไว้ด้วยแล้วตอนนั้นเองนะครับเธอก็เห็นขวดเบียร์ที่ถูกเปิดดื่มแล้ววางอยู่ที่หลังโซฟาและเห็นว่ารูปวาดของตัวเองบนผนังอ่ะถูกวาดหนวดสีดำลงไปเธอรีบเดินไปเช็ดมันออกก่อนที่จะมานั่งลงพูดคนเดียวอีกครั้งว่าการที่ทาเนียอยู่รอบๆตัวเธอทำให้เธอไม่เหงามากนักแล้วก็มีเสียงแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กดังขึ้นนะครับและบนหน้าจอมันก็ขึ้นข้อความค้นหานักมายากลคนหนึ่งที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ ตัดกลับมาที่ฝั่งของทาเนียนะครับเธอกำลังแอบอยู่ในตู้เก็บของแอบดูโรดิโก้คุยกับผู้หญิงที่เขาพาเข้ามาในบ้านอยู่ในห้องครัวเขากำลังทำพาสต้าให้เธอทานพอทั้งคู่ออกไปจากห้องครัวไปที่โต๊ะกินข้าวทาเนียก็วางปืนในมือไว้ในห้องเก็บของแล้วก็เดินออกมาเธอหยิบกล้วยกินอย่างไม่กลัวว่าใครจะเห็นพร้อมกับแอบฟังทั้งสองคนนั้นคุยกันไปด้วยพวกเขาคุยกันเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโจโรดิโก้เดินมาที่ครัวเพื่อจะหยิบไวน์เขาก็เลยเห็นทาเนียนะครับที่กำลังแอบอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์โดยบังเอิญเขาก็ตกใจมากแต่ก็บอกกับผู้หญิงคนนั้นไปว่าเขาอ่ะแค่เจอแมลงสาบแล้วทาเนียก็บอกกับเขาเบาๆว่าเธอหิวก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป ทางฝั่งของเดเนล่านะครับเธอก็เอาแหวนของทาเนียมาคืนให้กับเบนนี่แล้วก็ชวนเขาไปดูมายากลด้วยกันทั้งสองคนไปยังลานกว้างๆที่มีมายากลโชว์อยู่และเบนนี่นะครับก็ถูกนักมายากลเรียกให้ออกไปร่วมโชว์ด้วยพอนักมายากลถ่ายรูปของเขาเขาก็หายตัววับไปท่ามกลางสายตาของคนดูหลายคนแดเนล่าก็งงมากนะครับว่าเขาหายไปไหนแล้วนักมายากลก็เปิดประตูรถตู้ที่อยู่ด้านหลังเขาให้เบนนี่เดินออกมาเบนนี่เองก็ออกมาจากรถด้วยความสับสนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแต่เขาก็ยิ้มออกมาแล้วก็บอกกับเธอว่านี่มันนักมายากลที่สุดยอดที่สุดในโลกตอนนี้เลย และพอดูโชว์เสร็จนะครับทั้งสองคนก็ไปนั่งดื่มกันต่อแล้วในตอนนี้เบนนี่ก็กลายเป็นคนติดเหล้าเขายังคิดถึงทาเนียอยู่เหมือนเดิมจากนั้นดานเนล่าก็ถามเขาว่าทาเนียเคยพูดอะไรถึงเธอบ้างหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าไม่เคยพูดถึงในทางไม่ดีเลยแล้วเขาก็ได้ชวนเธอออกไปด้วยกันในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเธอก็ตอบตกลงนะครับ หลังจากนั้นแดเนล่าก็ได้รับผลตรวจยืนยันว่าเธอท้องจริงๆเธอรู้สึกไม่สบายใจก็เลยขับรถไปยังลานแสดงแล้วก็ตามนักมายากลคนนั้นไปซึ่งนักมายากลคนนี้นะครับก็คือคนที่ขับรถชนรถของทาเนียกับโรดิโก้นั่นเองเธอต้องการแก้แค้นนะครับแต่ก็ทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้แล้วพอเธอตื่นขึ้นมาในอีกวันหนึ่งเธอก็เจอกับปืนกระบอกหนึ่งอยู่ที่ใต้หมอนและเธอก็รู้ทันทีว่าทาเนียเป็นคนให้เธอแน่ๆเธอก็เลยหยิบมันขึ้นมาถือเล่นจนกระทั่งมองลงไปจากหน้าต่างเธอก็เห็นทาเนียยืนอยู่ริมหน้าต่างที่ห้องชั้นล่างแถมยังกำลังมองขึ้นมาหาเธอแล้วก็ชูสองนิ้วให้อีกด้วย ทางฝั่งของทาเนียนะครับ เธอก็ได้เข้ามาในห้องของแดเนล่าเพื่อมาอาบน้ำ แล้วโรดิโก้ก็มาเจอเธออีกแล้ว เธอก้าวเข้าไปหาเขาด้วยร่างกายที่โป๊เปลือยนะครับ จากนั้นเธอก็ถอดกางเกงของเขาออก ทั้งคู่เริ่มกอดจูบกันอย่างดูดดื่ม แล้วก็ได้มีอะไรกันจนได้ ขณะเดียวกันทางฝั่งของเดเนล่านะครับ เธอก็ได้โปรยอัฐิของโรดิโก้ให้ปลิวไปจากบนดาดฟ้า เธอพูดคนเดียวอยู่บนนั้น เธอโวยวายใส่ความว่างเปล่าตรงหน้า เธอถามออกไปว่าทำไมทาเนียถึงใส่ชุดนอนของเธอ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับคำตอบกลับมานะครับ ส่วนทาเนียพอมีอะไรกับโดริโก้เสร็จแล้ว เธอก็กลับมาที่ห้องแล้วก็ช่วยตัวเองต่ออีก ต่อจากนั้นนะครับ ทาเนียก็รู้สึกไม่มีความสุขที่ได้อยู่กับโรดิโก้อีก ระหว่างที่นั่งรถไปกับเขา อยู่ๆ เธอก็ลงจากรถตอนรถติดไฟแดง แล้วก็เดินไปตามถนนคนเดียว เธอร้องไห้จนมาสคาร่าสีดำไหลเลอะแก้มไปหมด ส่วนแดเนล่านะครับ เธอก็ตัดสินใจขับรถพุ่งชนนักมายากลคนนั้น ก่อนจะพารถของตัวเองอ่ะพุ่งตกเขาไป และฉากสุดท้ายนะครับก็แสดงให้เห็นว่าทาเนียกับดาเนล่าได้กลับมาเจอกัน อยู่ด้วยกันในห้องนอนของดาเนล่า ทั้งสองคนกอดแล้วก็จูบกัน ลูบไล้ร่างกายของอีกคนด้วยความคิดถึง ก่อนที่ดาเนล่าจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าเธออยู่ในห้องตามลำพัง เธอจับไปที่ท้องน้อยของตัวเอง แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดศูนย์ คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ